คุณเคยเห็นอนิเมะที่มีการนำเสนอแบบเกม RPG บ้างไหม ผมคนนึงแหละที่ไม่เคยเจอ เพราะขนาดเกม RPG ที่ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะมันยังไม่นำเสนอแบบนั้นเลย แล้วไงไอ้เรื่องนี้มันถึงสามารถทำได้วะ
この未来を知る会だけが。
ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะโลกคู่ขนานกับตำนานวีรบุรุษที่ถูกลืมกัน โดยเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่ผมให้ความสนใจมันมานานพอสมควรละ เนื่องจากเห็นว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจ แต่ก็ดันดองเอาไว้ซะนาน เพราะเห็นว่ากระแสมันไม่ค่อยจะดี กลัวว่าถ้าตัวเองดูจบไปอาจจะรู้สึกกำหมัด ซึ่งก็ใช่ครับ พอได้มีโอกาสไปดู ผมก็อดไม่ได้ที่จะทำคลิป เพราะว่านี่คืออนิเมะที่เรียกได้ว่าปฏิวัติวงการกันเลยทีเดียวเชียว ถามว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาบ่นให้ฟัง โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซี มีจำนวนตอนอยู่ที่ 12 ตอน ส่วนคะแนนที่ผมจะให้ก็เอาไปเลยครับ 7 เต็ม 10 มาที่ในเรื่องย่อจะพูดถึงสงครามที่เกิดขึ้นระหว่าง 5 เผ่าพันธุ์ โดยท้ายที่สุดมนุษย์ได้เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ได้กักขังเผ่าพันธุ์ต่างๆ เอาไว้ที่สุสาน จนเวลาล่วงเลยผ่านมานานหลายปี ไม่มีสงครามเกิดขึ้น ผู้คนได้ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่งพระเอกของเรื่องที่เป็นทหารทำหน้าที่คอยตรวจสอบสุสาน ก็ดันถูกส่งว่าไปยังโลกคู่ขนานแบบงงๆ และในโลกนี้มนุษย์ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับสงครามทำให้พระเอกต้องออกตามหาความจริง แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนที่พยายามต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อื่นๆ และนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของอนิเมะนั่นเอง คือแค่เปิดเรื่องมา ผมก็สัมผัสได้ถึงความน่าสนใจละ เพราะมันไม่ใช่อนิเมะแนวต่างโลกธรรมดา แต่เป็นอนิเมะโลกคู่ขนานที่เกิดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งตลอดทั้งเรื่องอนิเมะมันก็จะพยายามใส่ปม แล้วก็ปริศนาที่ทำให้เราชวนสงสัยตลอดเวลา จากนั้นก็จะค่อยๆเฉลยไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนดูได้เข้าใจสิ่งต่างๆ ไปพร้อมกับตัวเอกจนพอถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มตีความได้ เริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ผมบอกเลยนะว่าแม่งเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เข้มข้นมาก แต่ว่าถึงแม้เนื้อเรื่องของอนิเมะมันจะสนุกมากเพียงใด พวกข้อเสียต่างๆที่เราจะได้เจอตลอดทั้งเรื่อง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ความสนุก drop ลงโคตรๆเรื่องกับอย่างแรกก็คือการดำเนินเนื้อเรื่องที่แม่งเป็นเส้นตรงจัดๆอย่างการหลุดมาจากเกม RPG เริ่มต้นเคลียร์มอนกี้กี้ จากนั้นหาพวกเข้าปาร์ตี้ แล้วก็ไปลง dungeon ตบบอส พอบอสตายก็ย้ายไปยังโซน 2 แล้วก็ตบบอลกี้กี้หาพวกลงดันเคลียร์บอสเหมือนเดิม แบบเฮ้ยมึงไม่คิดจะเปลี่ยนการดำเนินเนื้อเรื่องบ้างเหรอวะ คือจริงอยู่ที่อนิเมะมันก็อธิบายตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าในโลกเนี้ยถูกยึดครองโดย4เผ่าพันธุ์ เราก็ต้องออกเดินทางจากที่1ไปที่2จากที่2ไปที่3เพื่อจัดการปัญหาต่างๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าการดำเนินเรื่องของมันจะเป็น1ไป2 2ไป3ตามที่แม่งอธิบายจริงๆ คือใช่ในระหว่างทางแม่งก็จะมีปริศนาพร้อมกับการเฉลยปมที่ชวนสงสัย แต่ว่ามึงช่วยทำให้การดำเนินเรื่องมันดูมีมิติกว่านี้ได้ไหมอะเพราะพอมันเป็นเส้นตรงเนื้อหาในบางจุดมันก็แอบคาดเดาง่ายเกินผิดกับพื้นหลังที่มึงปูมา และยังปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือฉากแอคชั่นภายในอนิเมะนอกจากช่วงต้นแล้วที่เหลือแม่งก็เหมือนเอาระบบ turn-based มาใช้ยังไงอย่างนั้นคือผมไม่ได้ติดอะไรนะที่เรื่องนี้ยิ่งดูไปเรื่อยๆงานภาพมันก็เผาลงเรื่อยๆการขยับของตัวละครดูแข็งๆไม่ค่อย smooth ผมก็ไม่ได้ว่าหรือแม้แต่กระทั่งอาวุธของพระเอกที่อยู่ดีๆแม่งก็เปลี่ยนเป็นแบบนึงสักพักเปลี่ยนไปอีกแบบนึงผมก็โอเค แต่ว่าไหนๆมึงก็มีฉากแอคชั่นทั้งทีมึงจะทำเป็น turn-based ทำไม อย่างในการต่อสู้อยู่กันประมาณ 4-5 คนสู้กับบอสตัวเดียวแทนที่แต่ละคนจะร่วมแรงร่วมใจใช้ท่าประสานไม่ส่วนใหญ่ตัวละครอื่นๆจะยืนนิ่งปล่อยให้ใครสักคนเข้าไปสู้ก่อนพอโดนอีกฝ่ายสวนกลับตัวละครที่2ก็ค่อยเข้าไปช่วยและพอโดนอีกฝ่ายเล่นงานอีกคนที่3ก็ค่อยไปต่อคือเรียกว่าตัวละครในเรื่องเนี้ยแม่งขาแข็งโดยสมบูรณ์เลยก็ว่าได้โดยเฉพาะพระเอกเนี่ยทั้งที่มีพลังโหดทักษะต่อสู้ก็เยอะแต่หลายสถานการณ์แม่งยืนนิ่งตัวแข็งไม่ใช่เพราะว่าพระเอกกลัวอีกฝ่ายแต่อย่างใดด้วยแต่เหมือนเกรด ATB มึงแค่ไม่เต็มเฉยๆอ่ะก็เลยให้เพื่อนไปลุยก่อนพอเกรดเต็มตัวเองค่อยออก action ออก action ไปสักแป๊บก็หยุดปล่อยให้เพื่อนลุยอีกรอบโอ้โห คือนานๆทีอ่ะเราจะได้เห็นพระเอกกับคนอื่นๆร่วมแรงร่วมใจกันสู้จริงๆเพราะส่วนใหญ่แม่งผลัดกันตีอยู่นั่นแหละโคตรน่ารำคาญคือแรกๆอ่ะผมพยายามมองข้ามไปจุดนี้นะแต่ยิ่งดูมันก็เริ่มเห็นชัดเหมือนผู้สร้างจงใจทำให้คนดูรู้ว่านี่คือ turn-based ฉบับอนิเมะยังไงอย่างนั้นซึ่งแม่งน่ากำหมัดสัตว์คืออุตส่าห์มีวัตถุดิบคุณภาพดีอยู่ในมือแต่ดันนำเสนอออกมาได้โคตรเฮงซวยจนสภาพไม่ต่างอะไรกับ New Gate ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกเสียดายมากเพราะในเรื่องของอนิเมะแม่งสนุกแต่ก็มาตกม้าตายเพราะเรื่องมันเป็นเรื่องเหมือนกันเป๊ะต่างกันตรงที่ว่า New Gate เนี่ยแม่งเน้นงานเผาในระดับที่ดูจากดาวอังคารก็ยังรู้ว่านี่แม่งโคตรเผาส่วนเรื่องนี้เผาน้อยกว่าใช่แต่มึงมาเป็น JRPG กูก็ไม่ไหวนะ ข้อเสียที่2คือเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลซึ่งความเป็น turn-based ตัวละครขาตายรอเกรด ATB ก็อันหนึ่งแหละแต่ระหว่างดูมันมีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเยอะกว่านั้นมากจากตัวร้ายที่อุตส่าห์โผล่มาอย่างเฟี้ยวผ่านไปไม่ถึง10วิอ้าวหายไปแล้วหรือบางซีนตัวประกอบยืนอยู่กันเป็น10หันมุมกล้องไปทางอื่นแป๊บเดียวตัวประกอบเป็น10หายไปไหนก็ไม่รู้หรือแม้แต่กระทั่งบางเหตุการณ์ที่กำลังพูดกันเรื่องข้อมูลสำคัญซึ่งมันจะมีตัวละครที่เพิ่งมาใหม่อยู่แต่ตัวละครนี้แม่งเสือกเข้าใจทุกอย่างแล้วทั้งที่กลุ่มตัวเอกยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยเนี่ยคือในระหว่างดูมันจะมีจุดอิหยังวะเยอะชิบหายบางซีนพอมองข้ามได้แต่ยิ่งดูไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งเยอะขึ้น 3 คือการยืดเนื้อหาโดยไม่จำเป็น เพราะในเรื่องแค่มึงดำเนินแบบ 1 2 3แม่งก็เหี้ยตายหาอยู่แล้ว ยังเสือกจะยืดเนื้อหาอีก ยกตัวอย่างให้ซีนหนึ่งเลย คือซีนที่กลุ่มตัวเอกเจอกับเทพพยากรณ์ซึ่งทางเทพพยากรณ์เนี่ยก็พูดไปว่าพวกเธอน่ะต้องไปทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้จัดการไอ้นั่นเคลียร์ไอ้นี่ กลุ่มตัวเอกถามแล้วโลกจะกลับเป็นปกติใช่ไหม อีกฝ่ายตอบไม่รู้เหมือนกัน เอ้าแล้วให้กูไปทำเนี่ยนะ ซึ่งที่มันเอากว่าก็คือถึงแม้เทพพยากรณ์จะไม่ได้บอก กลุ่มตัวเอกก็ต้องการที่จะทำอย่างนั้นอยู่แล้วและเท่ากับว่าการมาฟังอีกฝ่ายแพร่มไม่ได้เชี่ยอะไรเลย นอกจากเสียเวลาไปเกือบครึ่งตอน 4 คือเรื่องของบทบาทตัวละคร ในส่วนเนี้ยจริงๆคือมันดีนะ เพราะตัวละครหลายๆตัวมันมี character ที่น่าจดจำแถมบทก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ที่มันน่าเจ็บใจคือทำไมมันชอบใช้มุกตัดบทตัวละครแบบเดิมๆด้วยวะ อย่างเหตุการณ์สำคัญคือตอนที่กลุ่มตัวเอกจะต้องไปสู้กับบอส ซึ่งไปกันประมาณ 6-7 คน แต่พอไปถึงห้องบอสแม่งมักจะชอบเหลือแค่ 2-3 คนเสมอ ตัวที่เหตุผลมันก็มาจากการที่ระหว่างทางมีศัตรูลูกกระจอกโผล่มา เพื่อนพระเอกก็บอกให้กลุ่มตัวเอกนำไปก่อนเลย เดี๋ยวกูตามไปนำไปได้อยู่สักพักแม่งก็มีลูกกระจอกโผล่มาอีกรอบ เพื่อนอีกคนแม่งก็พูดเหมือนเดิมเดี๋ยวกูเคลียร์เองไปก่อนเลยอีกสักแป๊บโอ้โหเจออีกแล้ว เพื่อนแม่งก็มาทรงเดิมเลย พระเอกนำไปเดี๋ยวกูสู้เอง และคืนนี่แค่ dungeon เดียวนะ คุณพี่ใช้มุกนี้ไปแล้ว3รอบ ซึ่งถ้ามันหมดแค่นั้น ผมก็อาจจะยังพอมองข้ามได้ แต่ไม่ใช่ ตลอดทั้งเรื่องคุณจะได้เจออีกเพียบ อะไรอะไรก็เดี๋ยวกูสู้เอง ส่วนพวกมึงนำไปกันก่อนเลยทำให้จากมาเป็นแก๊ง สุดท้ายก็มาจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนทั้งที่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนมุมมอง แค่ทุกคนร่วมมือกัน ไม่กี่วิก็เคลียร์ได้แล้วปะวะ แต่ลืมไปแม่งมีเรื่องของเกียรติ ATB ด้วยนี่หว่า ถ้าสู้ร่วมกันแต่เกียรติ ATB ขึ้นช้าก็ไร้ประโยชน์ เพราะงั้นแบ่งๆกันสู้ก็น่าจะดีกว่านั่นแหละ เอ๊ะคิดอย่างนี้มันได้เหรอหรือถ้าจะมองว่าจุดเนี้ยผู้สร้างเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม JRPG มันก็ได้แหละมั้งพอเกมแนวเนี้ยถึงบุก dungeon ไปหลายคน แต่สู้จริงก็มันจะเหลือแค่ 3-4 คนตลอด โดยที่เกมก็ไม่ได้มีการอธิบายด้วยว่าเพื่อนคนอื่นหายไปไหน และผู้สร้างก็คงเล็งเห็นในจุดนี้แล้วพอได้ทำอนิเมะก็เลยมีการตีความใหม่ซะเลยให้กลายเป็นว่าเหล่าเพื่อนๆติดธุระอื่น เวลาสู้บอสก็เหลือแค่ 3-4 คนยังไงล่ะ ใช่ ผมว่าต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน ตบมือสิครับรอเชียร์อะไร เพราะในที่สุดผมก็ได้เข้าใจสักทีว่าทำไมเกม RPG เวลาสู้ถึงมีแค่ 4 คน และข้อเสียอย่างสุดท้ายก็คือพระเอกและก็นางเอกของเรื่องนี้นั่นแหละ เริ่มจากนางเอกก่อนเลย คือตั้งแต่เจอครั้งแรก ผมก็โคตรไม่ถูกชะตากับนางแล้ว เพราะเธอเป็นคนที่ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง และที่สำคัญคือขาดพัฒนาการ ไม่สิ เรียกว่าด้อยลงกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะอย่างตอนแรกๆ เราจะเห็นว่านางเอกเนี่ย แม้ว่าจะน่ารำคาญ แต่นางก็มีฝีมือ และก็มีพลังที่ไม่ธรรมดา พอจะเอาตัวรอดในสถานการณ์ลำบากไปได้ แล้วไงพอเนื้อเรื่องผ่านไปได้สัก 90% นางดันกลายเป็นตัวละครที่ไม่ทำหาอะไรเลย ยืนกลัวตัวสั่นวันๆเอาแต่ร้องไห้ เรียกหาพระเอก จนพระเอกต้องมาเจ็บตัว และพอนางเห็นพระเอกเจ็บตัว นางก็รู้สึกผิด ขอโทษขอโพย แถมยังพูดอีกว่าตัวเองอยากจะอยู่เคียงข้างพระเอก อยากจะต่อสู้ร่วมกับพระเอก ก็พูดเข้าไปเหมือนจะสื่อไปในว่านางกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ดูไปยันจบ ไม่มีอะคือถ้าไร้ประโยชน์ตั้งแต่แรกผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่นี่คือแม่งเก่งตอนแรกไร้ประโยชน์ตอนหลัง อารมณ์เหมือนแกล้งสำออยเพื่อให้ผัวเข้ามาช่วยยังไงอย่างนั้น เพราะบางสถานการณ์ที่มันดูธรรมดา มึงน่าจะผ่านไปได้ แต่ดันเสือกร้องหาพระเอกอย่างเดียวเฉยแถมยังมีหน้ามาพูดว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็เสือกไม่ทำอีก ส่วนด้านของพระเอกเนี่ย ตอนแรกผมก็โอเคนะ คือมันไม่ใช่อนิเมะพระเอกเทพไง เพราะงั้นถ้าเราจะเจอ moment พระเอกพลาดท่า มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าบางเหตุการณ์ที่คนแบบมึงไม่น่าจะพลาดได้อะแม่งก็เสือกพลาด หรือแม้แต่กระทั่งความสามารถบางอย่างที่ในช่วงต้นแม่งอย่างโกงอย่างเฟี้ยว และทำไมตอนหลังมึงไม่หยิบมาใช้หน่อยอะลืมมานาหมด ATB ไม่พอหรือว่าอะไรครับเนี่ย พูดได้ง่ายคือยิ่งเวลาผ่านไปความสามารถของพระเอกมันก็ค่อยๆจางหาย จากตอนแรกมีความพลิ้วหาย ทักษะการต่อสู้ระยะประชิดหาย skill ตัดฝ่ามิติก็หายเหลือแค่การวิ่งเข้าไปฟันศัตรูแบบง่อยๆ เฉย สรุปประสบการณ์ที่มันผ่านมา มันไม่ได้ช่วยให้มึงเก่งขึ้นเลยเหรอ คือมันแย่ยิ่งกว่าพระเอกโชเนนหรือว่าพระเอก loser บางเรื่องซะอีกนะ เพราะในเรื่องพวกนั้นอย่างน้อยมันก็ใช้ทุกอย่างที่มีในการต่อสู้ แม้สุดท้ายอาจจะแพ้ แต่เรื่องนี้มันรู้สึกว่าแพ้ทั้งที่ตัวเองยังไม่ทันได้ใช้ความสามารถแบบเต็มที่เลยด้วยซ้ำหรือถ้าจะบอกว่านั่นคือเต็มที่ของพระเอกแล้ว ผมก็ยิ่งไม่เชื่อ เพราะก่อนหน้านั้นมึงทำได้ดีกว่านี้อ่ะ หรือมองอีกมุมนึงที่ก็รู้สึกเหมือนเป็นการด่า ก็คือเหล่าตัวร้ายในเรื่องเนี้ยมันมีพัฒนาการต่างกับฝ่ายตัวเอกที่หยุดอยู่กับที่ ไม่คิดจะเพิ่มทักษะอะไรแล้วส่งผลให้ตัวเอกมาแลดูกระจอกขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับ และเรื่องที่ผมอยากจะบ่นก็คงจะมีประมาณนี้นั่นแหละ สรุปโดยภาพรวมเลย นี่คืออนิเมะที่มีเนื้อเรื่องโคตรน่าสนใจ ยิ่งดูก็ยิ่งเข้มข้นแถมยังมีการนำเสนอที่ไม่เหมือนใคร อย่างการเอาองค์ประกอบของความเป็นเกม JRPG มาตีความใหม่ได้แบบยอดเยี่ยม ในระดับที่อนิเมะเรื่องอื่นไม่สามารถทำตามได้ แล้วคงไม่มีใครอยากทำตามด้วย <coughs> พูดตรงๆก็คือพล็อตเรื่องดีมาก เพลงต่างๆ เพราะบทบาทตัวละครก็โอเค ส่วนที่เหลือนี่คือแม่งปวดหัวชิบหายมันเอาของคุณภาพดีมาทุบเล่น แต่ก็นะ ถ้าเกิดมีภาคต่อ ผมก็คงจะดูมาแหละ เพราะอย่างที่บอกพล็อตเรื่องมันค่อนข้างน่าติดตาม แค่หวังว่าเขาจะลดความเป็น RPG ลงมาหน่อย เยอะเหลือเกิน ตามนั้นในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ย้ำเช่นเคย สิ่งที่ผมบ่นไปทั้งหมดเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวสำหรับคุณที่ได้มีโอกาสดูอนิเมะเรื่องนี้จบไปแล้ว รู้สึกยังไง ก็สามารถเม้นคุยกันได้สำหรับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
時は今私だけ置き去りに流れ始める。まだ少しこの気持ち離したくはないよ。適度に伸ばしたあなたの癖が優し。